ตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับ วันนี้ตรวจการบ้านกันนะครับ ในวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เช่นเคยหลังสลากออกปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาพบเจอกันนะครับ ในทุกๆงวดนะครับ วันนี้แปลกตาไปหน่อยนะครับ เนื่องจากหมอแมนนั้นออกมาทำธุระข้างนอกกันนะครับ ก็เลยช่วงสลากออกพอดีนะฮะ ก็อ่าก็เปลี่ยนฉากกันสักนิดนึง เออ อยู่ในรถกันบ้างอะไรแบบนี้นะครับ เออ in car in car <laughs> นะครับ in car เออพูดถึงอินคาแล้ว ใครรู้จักวงอินคามั่งนะ วงดนตรีวงหนึ่งชื่อว่าวงอินคา เออ นะครับ อันนี้ดักแก่เลยนะ ดักแก่ <laughs> ใครรู้จักเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเป็นวงดนตรีที่ เอ่อ เกิดขึ้นเมื่อสมัยแบบหมอแมนยังเด็กอยู่เลยนะครับ อายุแบบน่าจะแบบสิบกว่าๆ เออ สิบกว่าๆ ก็ได้ฟังวงดนตรีวงหนึ่งชื่อวงอินคานะครับ เพลงดังมาก อ่า นะ ทุกวันนี้ก็ยังหาฟังได้นะครับ อ่า อย่าง อย่างเพลง อ่า หมากเกมนี้ อ่า หมากเกมนี้ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า วงอินคาก็มี อ่า ตัวหลักๆก็ที่หมอแมนจำได้เนาะ ก็มี อ่า พี่อ๋อเนาะ พี่อ๋ออินคา แล้วก็พี่ศักดานะครับ เออ แล้วก็ใครอีกสักคนหนึ่งอ่ะ มีชื่ออ๋อแล้วมีชื่อ มีชื่ออ้อด้วยป่ะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เออ เอา ช่างมัน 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 <laughs> เอาเป็นว่า อ่า นอกเรื่องอย่างเงี้ย นอกเรื่องนะครับ อันนี้ก็คืออินคา คืออยู่ในรถนะครับ อ่า มันอาจจะสั้นๆหน่อย สั้นๆหน่อยนะครับ ขาตั้งไม่ค่อยจะ balance เท่าไหร่นะฮะ ก็ตาม ตามสภาพก็แล้วกันนะครับ <laughs> นอกเรื่องกันไปนะครับ เรามาตรวจการบ้านก่อน อ่า ในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า งวดนี้นะ รางวัลที่หนึ่งนะครับ หกศูนย์แปด หกหกสอง หกศูนย์แปด หกหกสอง ครับ แล้วมีเลขหน้าสามตัวมี สองสามศูนย์ มี เก้าศูนย์สี่ เลขท้ายสามตัวมี ศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ สี่ศูนย์แปด แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับ สามเจ็ด เออ นะครับ โอ้โห ก็เป็นอะไรที่ อ่า เขาเรียกว่ามันผิดหางไปนิดนึง มันผิดหางไปนิดนึง อ่า อย่างหมอแม่นเนี่ย ถ้าใครดูใน เอ่อ เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศี หรือแม้ทั้งเลขตามวันเกิดเนี่ย หมอแม่จะไปเน้นให้ความสำคัญ เอ่อ ในส่วนของพวก สองเจ็ด อย่างเงี้ย เยอะนะครับ สองเจ็ด นะครับ เยอะ แล้วก็ อ่า มี สี่แปด อะไรอย่างเงี้ย เยอะนะครับ คือจะเป็นเลขที่เน้นแล้วกัน อ่า แล้วก็ สองเจ็ด นะ สี่แปด อะไรพวกนี้จะชอบนะครับ แล้วก็เป็น อ่า สี่สอง อะไรเงี้ยครับ จะเยอะนะครับ ปรากฏว่าก็ อ่า เลขออกมานะครับ ที่เข้าไปเนี่ย เลขราศีมีเข้าไปหนึ่งราศีนะครับ โอ้โห นะฮะ น้อยไปนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ อ่า เข้าไปราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยก็คือเข้าเลข สามเเจ็ด สามเจ็ด เป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสามเจ็ดอันนี้แต่ก็ถือว่าในส่วนราศีเมษได้เข้ามาตรงๆนะอ่ามาแบบตรงๆนะครับสามหมอแม่นให้ไปสามเจ็ดสองอะไรนี้ดีกว่าเออราศีเมษเนี่ยหมอแมนให้ไปสามเจ็ดสองนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของ ราศี เมษเนี่ยนะครับ เป็นราศีที่หมอแมนจัด อันดับไว้ด้วยนะครับจัดอันดับไว้ด้วยนะครับเป็นอันดับสองนะถ้าจำไม่ผิดนะราศีเมษเนี่ยจัดอันดับไว้เป็นอันดับสองนะครับ แล้วก็เลขมาเนาะสามเจ็ดอันนี้แต่เสียดายคือมาราศีเดียวเลยนะมาราศีเดียวเลยนะครับราศีอื่นไม่เข้าเนาะเออหรือหมอแมนตกหล่นอะไรไปก็ <laughs> ช่วยกันเช็คดูหน่อยนะครับในส่วนของเลขวันเกิดไม่มานะครับอ่านี้บอกกันตามตรงนะครับเลขวันเกิดไม่มานะครับในส่วนเลขวันเกิดเนี่ยอ่าอย่างหมอแมนก็จะมีอย่างให้ อ่าที่มันจะแผลงได้จริงๆก็มีอย่างคนวันศุกร์เนี่ยให้ไปหนึ่งสามเก้าถ้าคุณแผงสามเจ็ดอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าอันนั้นมันลึกไปเราไม่พูดถึงแล้วกันอ่ะก็ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับเลข วันเกิดนะครับไม่เข้า นอกนั้นจะมีแต่สองเจ็ดอะไรเงี้ยเยอะเออเสียดายเหมือนกันนะเฉียดไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาในส่วนของ เซตต่อมาก็จะเป็นดาวเด่นจากราศีครับดาวเด่นจากราศีเนี่ย เข้านะครับอ่าหลักๆที่เห็นก็คือหกสองนะครับหกสองเนี่ยเข้าด้านบนสองตัวด้านบนนะครับหกสองหมอแม่นเก็งไว้เนี่ยคือว่าเก็งเลขหกไว้เนี่ยหลักสิบเก็งเลขสองไว้หลักสิบเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเลขมาเนี่ยก็คือเลขสองเข้ามาหลักหน่วยนะครับแล้วมาด้านบนเลขหกเนี่ยเขามาหลักสิบจริงครับแต่ว่า เขามาด้านบนหมอแมนเก็งไว้ด้านล่างไงเห็นปะเออหมอแมนเก็งไว้ข้างล่างนะครับแต่ว่าเลขเข้ามาด้านบนครับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ถือว่าเข้าหกสองไปและส่วนที่ เลขที่เสียดายหน่อยก็คือว่าจริงๆที่อย่างที่บอกเมื่อกี้เก็งสองเจ็ดไว้แต่มาสามเจ็ดเนาะเอออังคารหมอแมนไม่ได้เก็งไว้เลยนะครับมายังไงก็ไม่รู้นะครับงงเหมือนกันนะครับเออมายังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าวันนี้ดาวจันทร์เคลื่อนมาทับดาวเสาร์มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันโดดเด่นที่สองเจ็ดเนาะอ่าแต่ก็อาจจะเป็นสาเหตุ แรงตรีโกณต่อกันเนาะเป็นห้าต่อกันก็ถือว่าสัมพันธ์กันก็คือสาม สอง เจ็ดเนี่ยเขาสัมพันธ์กันนะครับแต่ว่าที่สัมพันธ์กันใกล้ชิดที่สุดก็คือสอง เจ็ดนะแต่ปรากฏว่ามาสาม เจ็ดนะครับ <laughs> แต่ว่าเลขเจ็ดเนี่ยหมอแมนเก็งไว้คือหลักหน่วยเลยนะครับนะมีโอกาสมาทั้งล่างทั้งบนนะครับปรากฏว่าเขามาหลักหน่วยเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าก็คือมาด้านล่างนะครับมาด้านล่างมาหลักหน่วยเป๊ะเลยนะครับนี่ก็แอบเสียดายไปนิดนึงถ้าว่าจริงๆดาวเด่นจากราศีเนี่ยเข้าแบบเห็นๆก็จริงๆก็คือสามตัวเนาะอาจจะช่างมันมีเข้าหกสองเนาะแล้วก็เข้าเลขเจ็ดนะครับข้างล่างนะครับ ต่อมาครับสูตรต่อมาคือเลขยามนำโชคครับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อให้ชุดหลักไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับโยงจับแพะชนแกะ ชุดแผลงด้วยนะครับแล้วลองมาจับกันดูนะครับปรากฏว่านะครับ ชุดหลักหนึ่งตัวคือเลขสองเลขวันเห็นไหม แล้วก็ชุดแผงหนึ่งตัวครับเลขหกครับ อ่ามาหกสองครับด้านบนนะครับแล้วหกเนี่ยเขาแผงจากอะไรแผงจากสี่นึกออกไหมอ่า อย่างที่หมอแมนเคยบอกนะครับว่าในสูตรในศาสตร์ของหมอแมนนะครับ ดาวพุธเลขสี่ถ้าแผงเนี่ย จะแผงเป็นเลขหกดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำเห็นไหมอ่าบางคนเนี่ยจะชอบเอาสี่ไปแผงเป็นเจ็ดเพราะว่ามันเขียนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ว่ากันแล้วแต่แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับแต่ว่าหมอแมนเนี่ยแผงตามเลขคู่ธาตุปรากฏว่าได้ผลนะครับเลขสี่แผงเป็นเลขหกนะครับจับคู่กับสองนะได้สอง หกนะครับด้านบนเออนะครับนี่แหละนะเรื่องของวิชาแล้วก็นะเลขหนึ่งแผงเป็นเจ็ดปรากฏว่าเลขเจ็ดก็มาเห็นไหมเลขเจ็ดก็มามาด้านล่างนะครับแต่ว่าเขาไม่มีพวกไงเพราะเขามาคู่กับสามนะที่เก่งไว้คือสอง เจ็ด เพราะว่าเป็นเลขวันเนี่ยคือเลขสองเนี่ยเก่งว่าน่าจะมาใช่ไหมอ่าปรากฏว่ามาสาม เจ็ดนะครับก็เท่ากับเลขเจ็ดข้างล่างเข้าตัวเดียวส่วนข้างบนเนี่ยเข้าสองตัวก็คือหก สองนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยตัดจบ <laughs> ส่วนเลขสูตรนำโชคเลขปิงปองที่ให้ในกลุ่มก็ไม่เข้านะครับเพราะว่าอ่ะปิงปองหมอแมนให้ไปแปดห้าสองเนาะอ่าแปดห้าสองก็หวยไทยไม่ได้มานะครับแล้วก็อ่าเลขสูตรนะเลขสูตรนำโชคเนี่ยหมอแมนให้ไปหกเก้าเจ็ดนะครับปรากฏก็มาหกกับเจ็ดนะเลขสูตรนำโชคนะอ่านขึ้นขึ้นให้ดูนะครับเลขสูตรนำโชคเนี่ยหมอแมนให้เนี่ยในกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มเลขเด่นประจำวันที่เป็นกลุ่มฟรีเนาะกลุ่มหมอแมนพารวยกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับแล้วก็ให้กับกลุ่มสมาชิก YouTube เดือนละร้อยอย่างเงี้ยครับเอ่อให้สามช่องทางปรากฏว่ามันเข้าเนี่ยเจ็ดมันก็มานะ หกก็มานะแต่เขาแยกล่างกันมาหกเนี่ยมาด้านบนเจ็ดมาด้านล่าง <laughs> เออนะก็แหมไม่เป็นไรแอบเสียดายนิดนึงนะครับก็เอาใหม่แล้วกันนะรอบหน้าเรามาลุ้นกันใหม่นะครับแต่ที่สังเกตดูเนี่ยเลขยามนำโชคกับเลขดาวเด่นจากราศีเนี่ยแรงดีไม่มีตกนะครับแรงดีไม่มีตกนะครับเข้าทุกงวดเลยนะครับเข้าทุกงวดจริงๆแต่ก็อย่างที่หมอแมนบอกนะครับเหมือนตาดีได้ตาร้ายเสียคัดเลขเด่นจากดวงดาวมาแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเลขไหนจะมาแน่เนาะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยให้ยึดหลักที่หมอแมนวางไว้นะครับมีบอกไว้ในคลิปทุกคลิปนะครับว่า ตามหลักเลขอย่างเลขดาวเด่นเนี้ยนะ จับหลักไว้ให้แล้วว่าอันไหนเด่นหลักหน่วยเด่นหลักสิบเด่นหลักร้อยนะครับท่านลองไปจับเล่นเองได้เลยนะครับนะก็ ถือว่าแล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่ดวงของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าอาจจะมีประโยชน์ก็แล้วกันวันนี้งวดนี้เข้าน้อยไปหน่อยนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับงวดก่อนมันเข้าเยอะมากเลยนะอ่าน่าจะมีคนตามเยอะนะครับเอาเป็นว่าเรามาลุ้นกันใหม่กันแล้วกันเนาะเรื่องสลากนะไม่เข้าใครออกใครเลขมีเข้ามีหลุดยังไงก็ขอให้ทุกท่านนั้นรับชมอย่างมีความสุขแล้วก็มีโชคในงวดถัดไปนะครับเอาละครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้หมอแมนลาไปก่อนเดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ